สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สิบสาม กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับอวัยวะรับสัมผัสนะคะ ทั้งห้าก็ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น และก็ผิวกายนะคะ ซึ่งอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็รับรู้นะคะ สิ่งต่างๆนะคะรอบๆตัวของเราไม่ว่าจะเป็นกลิ่นนะคะ เสียงนะคะ รูปภาพหรือสิ่งที่เรามองต่างๆรอบตัวนะคะ ผิวกายที่เราสัมผัสนะคะ การร้อน ความร้อน ความหนาวนะคะ จมูกได้กลิ่นหอมหรือเหม็นนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในภาพที่มีกลิ่นหอม อ้าว เด็กๆใช้อวัยวะส่วนใดในการรับรู้กลิ่นคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ก็คือจมูกนั่นเองนะคะ เราใช้จมูกนะคะในการรับรู้กลิ่นนะคะ กลิ่นต่างๆ รอบๆตัวของเราทั้งกลิ่นที่มีกลิ่นหอมและกลิ่นที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เราจะได้รับรู้กลิ่นนะคะ จากจมูกโดยการดมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องหมายถูกกันนะคะ ในช่องแรกนี้นะคะ ก็คือรูปภาพดอกไม้ เอ๊ะ ว่าแต่ดอกไม้เนี่ยมีกลิ่นหอมหรือเหม็นคะเด็กๆ อ่า เด็กๆตอบได้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ดอกไม้ก็คือมีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ เมื่อมีกลิ่นหอมเราก็จะขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ อ่า เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกไปเลย ตรงนี้มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่สองกันค่ะ รูปอะไรคะ อ่า ถุงขยะใช่ไหมคะ ถุงขยะก็คือทำไมคะ เอาสิ่งต่างๆที่เราทำกับข้าวหรือเราไม่ใช้แล้วนะคะ เศษขยะเศษขนมนะคะ เศษใบไม้นะคะ หรือเศษสิ่งของต่างๆที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสดหรือว่าของแห้งนะคะ ดังนั้นถังขยะหรือถุงขยะที่ใส่ขยะอยู่เนี่ย เด็กๆว่ามีกลิ่นหอมหรือเหม็นคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ขยะก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าของที่มีกลิ่นเหม็นเราขีดเครื่องหมายถูกไหมคะ ไม่ขีดนะคะ อ่า มาต่อไปนะคะ รูปที่สาม สบู่ อ่า เด็กๆเคยใช้สบู่ในการอาบน้ำไหมคะ อ่า เคยใช้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยดมไหมคะว่าสบู่เนี่ยมีกลิ่นเป็นยังไง ถูกต้องแล้วค่ะ สบู่นะคะ มีกลิ่นหอมชื่นใจเลยนะคะ เมื่อเด็กๆอาบน้ำเสร็จ เวลาที่เราเอาแขนเราขึ้นมาดมนะคะ หรือดมตามตัวของเราจะรู้สึกว่าเป็นไงคะ มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ นั่นก็คือกลิ่นหอมที่มาจากสบู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสบู่นะคะ ก็มีกลิ่นทำไมคะ กลิ่นหอมนะคะ ดังนั้นเด็กๆจึงขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องของสบู่นะคะ อ่า รูปภาพต่อไปนะคะ เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆอะไรเอ่ย อึใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆทราบไหมคะว่าอึมีกลิ่นเป็นยังไง เวลาที่เราเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ เมื่อเราทำธุระส่วนตัวหรือเข้าไปปัสสาวะนะคะ หรืออุจจาระหรืออึนี่เองนะคะ เด็กๆว่ามีกลิ่นเป็นไงคะ เหม็นใช่ไหมคะ เพราะของเสียที่ร่างกายของเรานะคะ ได้ขับออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอึจะมีกลิ่นที่เหม็นนะคะ อ่า เราก็ไม่ต้องไปขีดเครื่องหมายถูกนะคะ อ่า ต่อไปแชมพูนะคะ หรือแชมพูที่เราสระผมกันนั่นเองนะคะอ่า เหมือนกับสบู่เลย เด็กๆว่าแชมพูมีกลิ่นเป็นยังไงคะ หอมใช่ไหมคะ เมื่อเราสระผมเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆเคยดมไหมคะ ผมของเราก็จะหอมสดชื่นนุ่มสลวยเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแชมพูจึงมีกลิ่นที่หอมนะคะ อ่า เมื่อมีกลิ่นหอมปุ๊บเราก็ทำไมคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนั่นเองนะคะ และสุดท้าย อ่า อันนี้ก็คือแป้งเด็กนะคะ แป้งนะคะ เด็กๆว่าแป้งมีกลิ่นเป็นยังไงคะ อ่า แป้งมีกลิ่นที่หอมใช่ไหมคะ เมื่อเวลาที่เราอาบน้ำนะคะ ทาแป้งนะคะ เด็กๆก็จะ เอ่อ ได้กลิ่นของความหอมของแป้งใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นแป้งมีกลิ่นที่หอมนะคะ ดังนั้นเด็กๆจึงต้องทำยังไงคะ อ่า ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมของแป้งนะคะ หน้าที่สิบสี่นี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาระบายสีนะคะ สิ่งของที่ให้ความรู้สึกร้อนด้วยสีแดง และสิ่งของที่ให้ความรู้สึกเย็นด้วยสีน้ำเงินนะคะ เราจะใช้สองสีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ ในรูปแรกอันนี้คืออะไรคะ น้ำแข็งใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้ก็คือเทียนไขให้ความสว่างนะคะ ให้แสงสว่างนะคะ ต่อไปนี้ก็คือไอศครีมใส่ถ้วยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะก็คือไอศครีมเป็นแบบแท่งๆใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้ก็คือเตารีดรีดผ้านะคะ และสุดท้ายก็คือเตาไฟนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่า สิ่งของหรือรูปภาพไหนนะคะที่ให้ความรู้สึกว่าเย็น โดยที่เราใช้กายสัมผัสหรือผิวสัมผัสนะคะ อ่า อะไรที่สัมผัสแล้วรู้สึกว่าเย็นนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะระบายสิ่งของที่เย็นด้วยสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆเตรียมสีน้ำเงินด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะระบายเอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์นิดนึงนะคะ แล้วหลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า น้ำแข็ง เด็กๆว่าน้ำแข็งรู้สึกว่าร้อนหรือเย็นคะ อ่า เวลาที่เรารับประทานน้ำแข็งหรือน้ำใส่น้ำแข็งนะคะ จะให้ความรู้สึกว่าเป็นไงคะ เย็นใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นในตรงน้ำแข็งตรงนี้นะคะ ในรูปภาพน้ำแข็งตรงนี้เราจะระบายด้วยสีอะไรคะ สีน้ำเงินนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูระบายเป็นสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ แล้วหลังจากที่เด็กๆทำ เอ่อ ดูคลิปวิดีโอคุณครูเสร็จนะคะ ก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดโดยที่ระบายนะคะ ตามที่คุณครูทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะ อ่า น้ำแข็งให้ความรู้สึกว่าเย็นจากการที่เราได้ทำไมคะ จับสัมผัสหรือว่ารับประทานเข้าไปนะคะ อ้าวต่อไปเราดูอีกค่ะอะไรที่ให้ความรู้สึกว่าเย็นอีกคะ อ่าลองดูทั่วๆนะคะอ่าไอศครีมเมื่อเด็กๆทานไอศครีมนะคะเด็กๆเป็นไงคะอ๋อเราทานเข้าไปปุ๊บเย็นหรือร้อนคะเย็นใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะไอศครีมให้ความรู้สึก เย็นนะคะเด็กๆจึงต้องระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะให้ความรู้สึกเย็นเวลาที่เราทานเข้าไปหรือเราจับสัมผัสที่ถ้วยไอศครีมนะคะจะมีความรู้สึกว่าเย็นนะคะ อ่าอันนี้เป็นไอศครีมถ้วยๆนะคะคุณครูระบายให้เป็นสัญลักษณ์แค่นี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆระบายต่อเองนะคะอ่าต่อไปไอศครีมแบบแท่งอ่าเด็กๆเคยทานไหมคะไอศครีมแบบแท่งเวลาที่เราไปตามร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเซเว่นใช่ไหมคะอ่าเด็กๆทานไอศครีมแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงคะเย็นหรือร้อนคะเย็นใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งของหรือภาพที่ให้ ความรู้สึกเย็นนะคะเราจะระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะไอศครีมเหมือนกันนะคะเวลาที่เราจับสัมผัสด้วยผิวกายจับด้วยมือหรือเรารับประทานเข้าไปนะคะให้ความรู้สึกเย็นนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเทียนไข อ่าเด็กๆคะเทียนไขนะคะเทียนไขเราจะให้ความรู้สึกเป็นยังไงคะเด็กๆเคยเข้าไปใกล้ๆนะคะเทียนไขนี่จับได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่าเทียนไขเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเป็นไงคะร้อนให้ความร้อนให้แสงสว่างนะคะดังนั้นเทียนไขจึงต้องระบายด้วยสีอะไรคะสีแดงนั่นเองนะคะเพราะว่าเทียนนะคะมีความร้อนอยู่ในตัวนะคะเมื่อมีความร้อนนะคะจึงให้แสงสว่างนะคะเด็กๆสามารถรับรู้ได้นะคะแต่เข้าไปจับได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะหรืออาจจะทำให้มือเป็นไงคะมือพองนั่นเองนะคะอ่ะคุณครูระบายให้เป็นสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวเด็กๆระบายต่อเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะรูปต่อไปเตารีดนะคะ เตารีดนะคะที่รีดผ้าอ่าเด็กๆเคย เข้าไปใกล้ๆไหมคะ อ่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่รีดผ้านะคะจะรู้สึกว่าผ้านั้นน่ะมีความร้อนนะคะความร้อนความร้อนนั้นออกมาจากไหนคะออกมาจากเตารีดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเตารีดให้ความร้อนเมื่อมีความร้อนเสื้อผ้าที่รีดจึงทำไมคะเรียบนะคะมีความเรียบนะคะจากความร้อนของเตารีดนั่นเองนะคะก็เหมือนกันนะคะเตารีดเนี่ยเด็กๆเข้าไปจับได้ไหมคะไม่ได้นะคะไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าจะทำให้มือของเราพองแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้นะคะนะคะเตาไฟนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะเตาไฟที่เราใช้ย่างหมูกระทะนะคะหรือว่าย่างสิ่งต่างๆใช่ไหมคะอ่าเตาไฟเนี่ยนะคะเด็กๆเคยเข้าไปใกล้ไหมคะ อ่ามันจะให้ความรู้สึกว่าทำไมคะร้อนนะคะจากถ่านที่ใส่หรือว่าฟืนที่ใส่ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเตาไฟให้ความร้อนเราจึงต้องระบายด้วยสีอะไรคะสีแดงนั่นเองนะคะคุณครูระบายไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะระบายให้เต็มด้วยนะคะ อ่าระบายสีแดงลงไปนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เตาไฟนะคะ เทียนไขนะคะ หรือเตารีดนะคะ เด็กๆเข้าไปจับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดอันตรายนะคะ อุบัติเหตุจาก ความร้อนนะคะ อาจจะเป็น แผลพุพองนะคะ หรือว่าไฟไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเข้าไปจับไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถอยู่ใกล้ๆและรู้สึกได้นะคะว่าสิ่งของหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นให้ความร้อนกับเรานะคะอ่ะเมื่อเด็กๆนะคะ ดูเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งของที่ให้ความ เย็นนะคะ สิ่งของที่ให้ความเย็นก็ได้แก่อะไรคะ น้ำแข็ง ไอศครีมถ้วย และไอศครีมแบบแท่งนะคะ เราจะระบายด้วยสีน้ำเงิน และสิ่งของที่ให้ความรู้สึกว่าร้อนนะคะ ได้แก่เทียนไข นะคะ อะไรอีกคะ เตารีดนะคะ แล้วก็เตาไฟนะคะ ให้ความร้อนเราก็ทำไมคะ ระบายด้วยสีแดงนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ที่ให้ความรู้สึกว่าร้อนหรือเย็นนะคะ โดยที่เราสัมผัสได้ด้วยกายสัมผัสหรือว่าการจับแตะต้องนะคะ หรือการรับประทานเข้าไปนะคะ จะให้ความรู้สึกนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังมีอีกมากมายนะคะ ที่ให้ความร้อนหรือความเย็นนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ ดูได้จากสิ่งต่างๆรอบๆตัวของเรานะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ ดูว่าสิ่งของหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ความร้อนหรือความเย็นนะคะเอาสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สิบสาม และ สิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ